สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่ท็อปนะครับจะแต่งตัวสายเติมครับผมไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองซึ่งสำหรับ อี พี นี้นะครับบอกเลยว่าจะเป็นแบบว่าแหวกแนวนิดนึงนะครับทุกคนก็จะเป็นชุดสายเติมสายก้าวฟ้ามานั่นเองนะครับผมช่วงนี้ครับก้าวฟ้าแม่งโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายบอกเลยพี่ท็อปก็เลยแบบเอามาใส่บ้างนะครับและก็สำหรับวันนี้ก็ไปแบบ rank Grand เช่นเคยตามนี้นะครับผมและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับก็ยังใช้ชื่อหานมโหรำอยู่นะครับทุกคนก็ตอนนี้ครับอยู่ rank Grand นะครับ top สิบแปดนะครับเหมือนเดิมเนาะก็แต้มนะครับ สี่หมื่นหกพันสองร้อยเจ็ด นะครับทุกคนตามนี้เลยและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับผมเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับจะเป็นหัวบาวันและก็หน้ากากไฟครับแล้วก็กามฟ้านะครับผมอาชูรี่เวทนะครับแล้วก็จะเป็นกางเกงเพลิงทมิฬและก็ครับจะเป็นในส่วนของเท้าเปล่าของรุยนะครับทุกคนตามนี้นะครับผมและก็ครับสำหรับท่าทางวันนี้ก็จะมีตามนี้นะครับท่าปักธง และก็ท่าถ่ายแรงแกนครับแล้วก็จะเป็นท่าให้หัวใจนี้เอาไว้จีบสาวนะครับทุกคนบอกเลยว่า อี พี นี้อยากจีบสาวด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นท่าฟาร์มาสครับผมแล้วก็ท่าบึมบัมซัมเบ้ แล้วก็ท่า เอ็ก เอ็ม แปด ครับแล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ และก็ปิดท้ายด้วยหล่อๆเท่ๆครับ เอ เค มังกรนะครับผมบอกเลยว่า อี พี นี้ครับพี่ท็อปเอาท่าสีฟ้าไปทุกท่าเลยนะครับผมที่เป็นสีฟ้าเนาะเออให้มันเข้ากับธีมสีฟ้าหน่อยละกันนะครับทุกคนและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปปักธงกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากนะครับตอนนี้ครับผมคนในห้องสิบเจ็ดคนเลยนะครับทุกคนนั่นคือห้องนี้มีแต่สายเติมดูดิมีแต่กล้ามทองอ่ะผมกล้ามฟ้าอยู่คนเดียวอ่ะโอ้โหเศร้าอ่ะทุกคนกล้ามฟ้าเศร้าอ่ะเอ้ยหัวค้างคาวมาหาผมด้วยเอ๊ะแอ๊กแอ๊กนะเราแอ๊กโอ้โหหือไอ้นนท์บอกเอาสาวสักคนยัดโดเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะตึงเกินปุยมุ้ยอ่ะอ่ะเอ็กแปดเป็นที่ผมชอบอ่ะเนี่ยท่าสีฟ้าๆเนี่ยเรามากันในธีมสีฟ้านะครับทุกคน อี พี นี้เอเคมังกรก็สีฟ้าเนี่ยโอ้โหของจริงไงแต่ว่าอันนี้มันสีแดงทุกคนสีแดงมันแรงกว่าไงทุกคนเออสีแดงแม่งแรงบอกเลยมาทุกคนปักธงแอคเลยไหมอ่ะต้องแอคแบบโชว์แล้วนี่เออขอสีแดงอีกทีนึงนะครับทุกคนแจมแจมมาทุกคนปักธงเลยแล้วกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
We shattered, we broken, we pink and we blue. Got an evil attitude. Electric got pussy, go shot me at Pikachu. Top of me way through the roof. She wanna fuck.
แจมแจมบอกเลยแจมแจมแจมจ้าแจมจ้าผมว่าเดี๋ยวต้องจีบสาวแล้วแหละนี่ต้องไปจีบสาวแล้วแหละสาวห้องนี้ไม่ค่อยมีอ่ะอุ้ยมีคนเต้นไก่ใส่ด้วยชื่ออะไรอ่ะ ดามัดเหรอ แล้วก็ เอ็ก เอ็ม แปด ไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆนี่จัดไปแจ่มๆไอ้ท่าไก่เนี่ยมันสำหรับผมนะมันไม่ได้เท่หรือว่าไอ้อะไรเลยนะไอ้พวกแบบท่าเล่ๆอะไรเงี้ยมันแบบเฉยๆอ่ะมันแปลกๆอ่ะทุกคนอันนี้จริงนะสำหรับผมแบบผมต่อต่อให้ผมมีผมก็ไม่ใช้นะใช้แบบท่ากินปืนแบบมันดูแรงดีทุกคนมันแบบของแพงมันแรงดีไงเข้าใจไหมเออของแพงมันแรงอ่ะครับน้องๆนี่จัดไปแจ่มๆเลยทุกคนหล่อๆเท่ๆเฟี้ยวๆโอ้ยผมไม่ได้เอาท่าให้ไอ้ลูกซองมังกรมานี่หว่าแล้วก็ปักไปทุกคนอีกทีนึงนี่แจ่มๆไอ้ท่าเนี้ยมันเป็นท่าอ่าพวกขั้นสิทธิ์ใช่ไหมพวกขั้นสิทธิ์น่าจะใช่นะครับทุกคนอันนี้ปักธงปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยคนนี้เอ้ยเอาว่ะแอคว่ะแอคว่ะเอ้ยแอคว่ะแล้วก็อ่าเอ้ยผมไม่ได้เอามานี่ว่ะท่า เอ็ม พี ไฟว์ เออลืมนะครับทุกคนขออภัยด้วยนะครับผมนี่จัดไปแล้วก็ถ่ายแรงแกนไปหนึ่งทีแจ่มๆมอดครับโอ้โหดูสภาพแล้วก็กดอันนี้ไปหนึ่งทีกดร้องไห้ไปหนึ่งทีแบบ อันนี้มันมันหิวแสงไอ้เชี่ยนี่มันหิวแสงตรงนี้มันหิวแสงบอกเลยร้องมงร้องมอดเนี่ยถ่ายแรงไปทุกคน ของจริงไงทุกคนไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับห้องนี้ครับเจออะไรก็ไม่รู้อีกแล้วนะครับทุกคนดูโหมันกระตุกมันกระตุกครับมันกระตุกมันกระตุกบักพร้อมมันกระตุกเว้ยโอ้โหแม่เอ็งไม่รู้หรอว่ามันกระตุกนะโอ้โหรูปหล่อเออพอค้างเลยสมควรพอตั้งแต่ทีแรกแล้วจริงบอกเลยสมควรพอตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับผมมีแต่คนตึงๆอ่ะและคือคนโคตรเยอะเลยนะครับดูดิสาวแบบแต่ละคนเด็ดๆทั้งนั้นเลยอ่ะผู้สาวหัวขาวคนนี้ชื่ออะไรอ่ะอ้าวเพื่อนในเกมนี่ว่า ย่อๆหน่อยละกัน ให้หัวใจไปหนึ่งทีนี้โอ้โหแม่เจอเพื่อนในเกมหัวแดงด้านหลังใครวะน่ะ ดูชื่อหน่อยชี้ขอแรงๆนะเธอยัดลูกหัวขาวคนนู้นล่ะชื่ออะไรอ่ะ เว้ย อะไรเนี่ยไมมินเหรอน่าใช่นะครับชื่ออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน จีบสาวคนนี้ดีกว่านะครับทุกคนย่อๆหน่อยละกัน แล้วก็ให้หัวใจไปนี่เจียมๆยาโดสาวเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาวเอาว่ะถามดิมากับใคร จัดไปครับผมนี่เฟี้ยวๆแล้วก็ให้หัวใจไปชวนออกหน้าล็อบบี้แม่งเลยดูทรงนี่ทรงนี้กูโดนกูแน่เลย ย่อย่อย่อต่อละกันนะครับทุกคน ยูหูพ่อรูปหล่อยาโด อือหือ อือ อุ้ยคนนี้เขามีแฟนแล้วว่ะเนี่ยเนี่ยข้างๆเนี่ยทุกคน เด็ดไอ้เปรตเด็กกู <laughs> มันด่าหัวไอ้เปรตไอ้เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันด่าหัวไอ้เปรตเฮ้ยถามดิ มาด้วยกันเหรอ นี่จัดไปทุกคน โอ้โหชิบหายมันด่าผมไอ้เปรตเฉยทุกคน <laughs> อย่างเอาอย่างหาเอ้ยสาวบอกมาคนเดียว เฮ้ยผมเชื่อผู้หญิงทุกคน จริงเปล่านี้ถามถามมันก่อนจริงเปล่ามันด่าผมไอ้เปรตนะทุกคนจริงเปล่า <laughs> มันด่าผมไอ้เปรตเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วนายมันด่าเราไอ้เปรตทำไมเนี่ยอย่าแย่งกันโอ้โห พิมพ์ไปดิ ผมอยากได้เธอนี้ผมอยากได้เธอเออผมอยากได้เธอย่อย่อหน่อยละกันนะทุกคนย่อย่อย่อใจเย็นโอ้โหสาวบอกใจเย็นเฉยมุดเลยละกันจังหวะนี้มุดเลยละกันกูเอาแล้วจังหวะนี้จริงบอกเลยไอ้ท็อปแม่งเอาแล้วเนี่ยอือหือไอ้เคมังกรแอคพันทีอือหือเอางี้เอางี้โอ้โหกูไงไอ้โบ เอางี้สาวบอกเอางี้เอาอะไรเอาอะไรถามดิเอาอะไรเอาอะไรนี่จัดไปครับผม หนึ่งหนึ่งกันอุ้ยอุ้ยมีสาวให้หนึ่งหนึ่งด้วยอุ้ยไอ้นุ่นบอกเด็กตีน <laughs> โอ้โหโคตรโหดเลยทุกคนมาทุกคนปักธงใส่หน้าแม่งเลยละกันนะครับผมมาครับหนึ่งสองสาม
Me. I'ma come and take what's mine.
มันบอกแดกตีนกูไหมสาวบอกใครชนะได้จีบอุ้ย เคป่ะเคป่ะอุ้ยเคป่ะด้วยเฮ้ยเฮ้ยเด็ดอ่ะเฮ้ยเอาเอาดิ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 ขำขำนะนี่จัดไปครับผมเฟี้ยวๆทุกคนนี่จัดไปบอกเลยแต่ไอ้นั่นมันไม่น่าขำอ่ะคิดว่าสาวจะเอาเหรอโอ้โหเฮ้ยเขาจะเอากูเดี๋ยวเขาจะเอากูไอ้ไอ้ ไม่รู้เหมือนกันทุกคนชื่ออะไรไม่รู้นะฮะแล้วก็ปักธงไปนี่หนึ่งทีโอเคไหมเออปัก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 เร็วปักเลยปักเลยไอ้คนนี้เขามีปักธงอ่ะปักเลยปักเลยปักเลย นี่ปักมันปักใส่หน้ามันปักใส่หน้ามันปักใส่หน้ามัน วัยรุ่นลำกันเออบอกเลยไอ้ท็อปมันลำสุดแล้วก็ถ่าแรงไปหนึ่งทีเอาเปล่าเอาอะไรเอาอะไรก่อนถามดิเอาอะไรก่อน เอาอะไรก่อนใครชนะได้จีบนะโอ้โหสาวมึงก็โอ้โหโซฮอตซะเหลือเกินนะผู้สาวแล้วก็ถ่าแรงไปหนึ่งทีอันนั้นเนี่ยไอ้เปรตมันด่าผมไอ้เปรตนะทุกคนดูไม่มันโอ้โห โอ้เกินปุยมุ้ยอ่ะพิมพ์ไปดิ เกินปุยมุ้ยนี่จัดไปครับผมอุ้ยมีสาว add มารับสาวก่อนละกันเอ๊ะ add add เลยชื่อนี่ชื่ออะไรเนี่ยอยู่ rank อุบาทด้วยอยู่ rank ชื่ออะไรเนี่ยอยู่ rank บอลโอ้โหพิมพ์ไปนี่รับเพื่อนรับเพื่อน รับเพื่อนละออกมานี่จัดไปครับผมเฮ้ยเดี๋ยวมันมันมันอยู่ clan ดังทุกคนใช่เนี่ยโกคิเดสเหรอโอ้โหแหมสภาพ สภาพ นี่จัดไปครับผมเฟียวๆทุกคนแหมดูดูดูมันด่าผมไอ้เด็กปีดนะมันบ้าไปแล้วไอ้เชี่ยเนี่ยเกินไปไหมอ่ะทุกคนแม่ทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราออกไปหนึ่งหนึ่งกับมันเลยละกันนะครับผมแหมพอเลยว่ารีบรีบรีบจังหวะนี้ไอ้ท็อปรีบไอ้ท็อปรีบไอ้ท็อปรีบครับผมจังหวะนี้บอกเลยนี่กดไปหนึ่งทีกูจะให้แตกอะไรสักอย่างของมันมั่วไปหมดแล้วทุกคนตอนนี้ หลอนไลก่อน มุงอ่ะนี่จัดไปครับผมนี่เอ้าพิมพ์ผิดเฉยทุกคนอ่ะจัดไป พิมพ์ดิหลอนอะไรก่อนเออมึงหลอนอะไรเนี่ยฮะบักปลอบนี่ เอ็ม พี สี่สิบ ไปหนึ่งทีออกดิเอ้ามึงออกก่อนดิเออพิมพ์ไปดิทุกคน มึงออกก่อนดิไอ้ไฟนี่จัดไปครับผมเฟียวๆครับทุกคนแม่ อย่างเอาบอกเลยว่าอย่างเอานี่เอ็กซ์ไปไป แล้วก็ฟาร์มาสปิดท้ายไปหล่อๆเท่ๆครับผมไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราไปหนึ่งไอ้ตัวนี้ดีกว่านะครับทุกคนแม่ปากอย่างจ๋าปากอย่างจ๋าทุกคนปากแซบมาด่าผมไอ้เปรตเฉยทนไม่ได้ครับทุกคนจังหวะนี้ไปทุกคน let's go ครับผมไปหนึ่งหนึ่งกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับขอซื้อปืนก่อนละกันนะครับทุกคนแหมเมื่อกี้แบบมัวลีลาอยู่นะครับซื้อปืนไม่ทันเลยนะครับผมแล้วคือแบบผมพาสาวมาดูด้วยดูดิสาวเขาดูผมอยู่อะทุกคนต้องจัดแบบเม็ดเดียวเม็ดเดียวให้เราไหมอ่ะ อยู่ไหนฮะ อุ้ยเชี่ยไม่โดน ตึงเกินปุยมุ้ยอ่ะฮะท็อป นี่ถ่ายแรงหนึ่งทีเฟี้ยวๆของจริงบอกเลยแม่ เดี๋ยวตบแม่งเกมแล้วสามสิบวิเลยใช่เนี่ย แบบ ตกเกมหนึ่งก็สิบวินะครับเพราะว่าอ่าไอเนี่ยไอไอไอช่องเนี่ยมันแบบมันล็อกไว้ยี่สิบวินะครับทุกคน เออบอกเลยของจริงนี่ซื้อซองก่อนแล้วกัน เปิดมาอุ้ยสามคนไลค์ให้ด้วยอุ้ยแบบ damage เพิ่ม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนจังหวะนี้ บอกเลยท็อปมันต้องเอาเอาสุดแบบโชว์สาวทุกคนแบบใช่แบบเล่นกะจะได้โชว์สาวอะไรเงี้ยอืม แม่ ผมแบบจะพยายามแบบ save ตัวเองที่สุดนะครับจะแบบจะทำให้แบบผมไม่โดนยิงเลยอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน ผมจะนั่งดักมันผมนั่งดักมัน ต้องอยู่มุมนี้ไว้ทุกคน <laughs> ไอ้อย่างฮาอย่างฮาบอกเลยอย่างฮาโอ้โหหัวร้อนอ่ะมันวิ่งมาแบบโคตรโง่อ่ะแล้วคือผมก็แม่งไปดักมันอ่ะสงสารว่ะมันร้องแน่เลยอ่ะ <laughs> โอ้โห ไม่น่าไปดักมันเลยนะทุกคน บอกเลยงงอ่ะเหวออ่ะโดนช็อตเมื่อกี้เข้าไปแม่งตกใจเพราะว่าจังหวะผมยืนไปเออมันอยู่มุมเสาไงเพราะผมใส่หัวบาวันมามุมเสามันจะไม่เห็นเว้ยแต่ถ้าแบบผมใส่หัวขาวอะไรเงี้ยผมไปยืนตรงไหนก็ได้ตรงนั้นมันก็มองไม่เห็นอ่ะ อันนี้แบบฮาจริงนะ ผมบอกเลยไม่ฮาจริงอุ้ยมีการไว้วอดักหน้าด้วยเอาว่ะเป็นนะเราเป็นนะ อือ อุ้ย โดนตัวเฉย เฮ้ยมันเล่นเหลี่ยมวะทุกคน เฮ้ยตัวอีกแล้ว อุ้ย โอ้โห หัวโยกซาหัวโยกซาบักปลอบ แหมสภาพ ให้หัวใจกวนตีนไปหนึ่งทีทุกคนเฟี้ยวๆ ผมมันของจริง โอ้โหมันไม่ของปลอมแล้วจังหวะนี้บอกเลยแบบมีสาวอยู่ damage แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แบบมันก็เก่งนะทุกคนผมบอกก่อนนะถ้าตอนแบบผมเล่นแล้วมีคนดูอยู่อย่างเงี้ยผมเก่งมากเลยนะ เห็นไหมเมื่อกี้แบบมีจังหวะโดนตัวแบบหลายช็อตมากเลยอะ เฮ้ยต้องโชว์จัง step จิงโจ้ให้สาวดูเลยไหมอะ ฮะทุกคนต้องจัดอะไรไหมอะ เผื่อแบบสาวคลั่งไคล้อะไรอย่างงี้นะฮะ ไปทุกคน let's go ตัว ระยะไม่ถึงนะครับช็อตเมื่อกี้ อุ๊ยกระสุนหมด ไอ้นี่มันเล่นแปลกๆว่ะทุกคน หัวโยกซา damage ตองแปดอะครับน้องๆนี่ปักธงแล้วก็ให้หัวใจเออแม่งโคตรกวนตีนนะบอกเลยแม่งสาวดูผมอยู่อะ ให้ทุกคนสาวดูผมอยู่อะ ดูดิเขาดูผมคนเดียวเลยอะ เฮ้ย คือแบบเขาดูผมคนเดียวแบบมันทำให้แบบ damage ในตัวผมมันพุ่งพลาดพุ่งพลาดนะครับน้องๆเฮ้ยของจริงว่ะ เฮ้ยของจริงว่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องเกินปุยมุ้ยอ่ะ แม่งเฟี้ยวเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัด เม็ดเดียวเองน่ะให้หัวใจไปด้วยหนึ่งทีนี่ ดูทรงได้เฟซเอ้ยได้จีบสาวแล้วนะครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวขอเฟซสาวดีกว่านะครับผมแหม่ เมื่อกี้แบบในหัวผมนี่คิดแต่เรื่องเฟซอะต้องขอเฟซขอไอจงไอจี ขอแม่งหมดอะทุกอย่างอะผมบอกเลย เดี๋ยวไม่ขอยันบ้านเลขที่เลย ขอทะเบียนราษฎร์ด้วยบอกเลย แม่ ธรรมดาที่ไหนท็อป เดี๋ยวไปคัดทะเบียนราษฎร์มาเลยนะครับนอนๆหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น ไปทุกคน let's go let's go รู้สึกว่าเมาส์ผมแบบมันจะลื่นๆแปลกๆนะทุกคนช่วงเนี้ย เฮ้ยมีการวายวอดักหน้าด้วยฉลาดขึ้นเอ้า ไม่อุตส่าห์ชมอยู่เมื่อกี้ว่าฉลาดขึ้นอะไรอ่ะไปแล้วเหรอ เฮ้ย ไม่น่าไปชมมาเลยทุกคนสงสัยเช่นนี้แม่งบ้ายอ จริงสองรอบเลยนะสองรอบสามรอบแล้วนะเกมเนี้ย ทรงนี้แม่งบ้ายอชัวร์ไว้ทุกคนแบบ ไม่รู้นะทุกคนแบบ เชื่อหรือว่าแบบมันพูดกันได้ป่าวในเกมเนี่ย เปิดไมค์คุยได้ป่าวะไม่น่าได้นะ มันเหมือนมันได้ยินอ่ะผมพูดตรงเลย แม่ยอชมนิดหน่อย อือแม่วิ่งโง่ออกมาเลยนะมึง เอ้ยวางวางเอาไอ้อะ เอาอันนั้นแน่ไม่โดนอันนั้นแน่ วันบอกเลยวันวันนะน่าวันนะน่า ดูดิ มันพัญญาทุกคน หวั่นชัวร์ผมบอกเลยตรงนี้แบบหวั่นชัวร์หวั่นเกรงเลยอ่ะ เอาเอาหลอนหลอน เอาสาวไม่ดูผมแล้วหรอ เฮ้ยทุกคนสาวเขาไม่ดูผมแล้ว damage ผมลดอ่ะผมว่าแล้วทำไมผมยิงหัวไอ้นี่ไม่โดน เนี่ยเห็นไหมสาวไม่ดูผมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเห็นไหมทุกคน โอ้โห แม่ผู้สาวทำ damage ผมลดเลยช็อตเมื่อกี้ โอ้โหดูทุกคนสภาพ อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหไอ้ท็อปละท้อโอเคครับทุกคนก็ อี พี นี้ปิดไปด้วยสกอร์เจ็ดศูนย์อีกแล้วนะครับผมอะไรกันครับเนี่ยเจ็ดศูนย์อย่างเดียวเลยช่วงนี้ไอ้ท็อปมันชักจะตึงเกินปุยมุ้ยอ่ะโอ้โหไม่อย่างเทพบอกเลยไม่มีใครเอามันลงจริงนะครับผมและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับก็ปิดไปด้วยสกอร์เจ็ดต่อศูนย์เช่นเคย damage ครับ สองพันเก้าร้อยแปด นะครับผมตามนี้นะครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้ไม่มีใครเอาไอ้ท็อปลงแน่นอนยกเว้นลิฟต์นะครับเผลอๆแบบลิฟต์ยังเอาไม่ลงอ่ะผมเดินบันไดนะครับทุกคนบอกเลยธรรมดาที่ไหนท็อปเนี่ยตัวตึง number one number god นะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราไปจีบสาว X หน้าไอเชียนี่ดีกว่านะครับทุกคนแม่มันแพ้ผมต้องจีบสาว X ใส่หน้ามันนะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมไปจีบสาวกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมก็มาอยู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะครับจีบสาวดีกว่านะครับทุกคนเฮ้ยขอพิมพ์เยาะเย้ยมันก่อนแล้วกันนะครับผมนี่เจ็ดศูนย์วายจัดไปทุกคนเฟี้ยวๆ แล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับ หนูชื่ออะไรคะสาวนี้จีบสาวต่อหน้าแม่งเลยแล้วกันนะครับทุกคน จัดไปเจียมเจียมเอ้าพิมพ์นุเฉยทุกคนแหมพิมพ์ผิดพิมพ์ผิดนะครับไม่ไม่ว่ากันเนาะแหมหลอนหลอนเมื่อกี้นะครับนี่แล้วก็ กดอันนี้ไปหนึ่งที สาวเขาไม่พิมพ์มาเลยอ่ะไอ้นุ้ก็ไม่พิมพ์ชื่อมิ้นค่าโอ้โห แหม ถามดิ อายุเท่าไหร่หรอ จัดไปแจ่มๆทุกคนโอ้โห อือหือแล้วก็กดอันนี้ไปหนึ่งทีแล้วก็ครับพิมพ์เยอะไอ้เช่นนั่นหน่อยละกันตึงจังง่าโอ้โหทำดาครับ โอ้โหทำดาครับนี่จัดไปสิบเก้าอุ้ยอายุสิบเก้าด้วยแล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับผม ไม่กล้าพิมพ์หรอนายแพ้ยับอ่ะวาย จัดไปครับผมแล้วก็ครับพิมพ์ไป อ่ามิ้น หลังไมค์กับพี่ไหมนี่ แล้วก็ถามอีกรอบเพื่อความชัวร์นะครับทุกคน ไม่ได้มากับมันใช่ไหม ได้หยอสอนหนูเล่นบ้างแล้วนี่โอ้โหได้ครับได้ครับบอกเลยได้ครับแล้วก็ครับพิมพ์ไป บอกรักพี่หน่อยมิ้นนี่จัดไปเฟี้ยวๆ เออ อุ้ยสาวบอกไม่ได้มากับมันด้วยแล้วก็กดหัวใจไปหนึ่งทีนี้แล้วก็ครับพิมพ์ไป พี่รักมิ้นนะนี่ไม่ใช่ โอ้โหโอ้โหแล้วก็กดหัวใจไปหนึ่งทีทุกคนนี่เยิบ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 ดีเยิบเยิบพี่ชื่ออะไรอ่ะชื่อท็อปครับพิมพ์ไปชื่อท็อป ครับนี่หนูรักพี่นะโห รักนะนี่ แม่งสะใจวะทุกคนแล้วก็อันนี้ไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆครับผมแล้วก็กดอันนี้ไป นี่อุ้ยทุกคนมันออกหนีไปแล้วอ่ะโอ้โหเราพี่เราที่สุดเยอะ เชี่ยแล้ววะเนี่ย แล้วคือมันออกหนีไปแล้วเว้ยทุกคนโอ้ ผมละท้อโอเคทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ท็อปด้วยนะครับและก็ครับสำหรับ อี พี นี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับและก็ครับสำหรับ อี พี หน้าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว